ลงมากันได้แล้ว เอา พ่อให้คนละหนึ่งพันไปเลือกของเล่น สองพันได้ไหมคะพ่อ อีกและถ้าเกิดไม่ให้ก็ต้องดิ้น เอาไปสองพัน เย้ แล้วหนูล่ะคะ หนูไม่ซื้ออะไรเยอะหรอก หนูเอาไปแค่หนึ่งพันพอ โอเคเก่งมาก พ่อจะรอข้างนอก เดี๋ยวพ่อจะมานับกันว่าใครได้เงินทอนมา เออู พี่ดูของเล่นสิ อืมแล้วไง ก็ดีแหละมั้ง มีเห็ดด้วยอ่ะ บ้านเราไม่มีเห็ดเลย โอ้โห ต้นคริสต์มาสนี่นะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้ว ซื้อไปสักหนึ่งต้นละกัน แค่นี้พอต้นหนึ่งก็ห้าร้อยละ เอาแค่นี้พอละกัน สวัสดีค่ะพี่ อืม เอาต้นไม้คริสต์มาสใช่ไหม ใช่ค่ะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท นี่ค่ะ โอเค อืม ได้อะไรมา ต้นคริสต์มาสค่ะ เมื่อกี้หนูไปใส่ไว้หลังรถแล้วเรียบร้อย ไหนเงินทอน เงินหนูซื้อไปห้าร้อยบาทค่ะ ตอนนี้หนูกลับมาห้าร้อยบาท โอเคเก่งมาก โห จักรยานจิ๋วนี่ก็น่าสนน่ะ น่าสนไปทุกอันเลย บ้านตุ๊กตาก็น่าสน โอ้ ตุ๊กตานี้ แล้วก็ตุ๊กตานี้อีกอ่ะ น่ารักจังเลย อยากได้อ่ะ อยากได้ อยากได้ หนูอยากได้ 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 อยากได้อะไร ตุ๊กตาในนี้อ่ะ หนูอยากได้ โอ้โห มันต้องหนึ่งหมื่นเลยนะ ตุ๊กตาตัวสองตัวเนี้ย แต่หนูจะเอา หนูจะเอา หนูจะเอา อืม กลับบ้านไม่ต้องเอา โอ้ย นี่ลูกจะเอาแต่ใจไปอีกนานไหมเนี่ย จะโตอยู่แล้ว จะเอาแต่ใจไปไหน ฮะ หยุดเอาแต่ใจได้แล้ว ทำงานบ้างสิ ไม่ใช่มาขอพ่อ พ่อก็จนได้เหมือนกันนะ ตัวเนี้ยต้องหนึ่งหมื่น พ่อจะเอาเงินมาจากไหน ถามหน่อย หนูจะเอา หนูจะเอาพ่อ หนูจะเอา วันนี้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วกัน จะเอาอีกไหม จะเอา ไปเถอะโมเดล ถ้าเกิดจะกลับ ซื้อของเสร็จแล้วค่อยกลับแล้วกัน พ่อไปดีกว่า เอาแต่ใจขนาดเนี้ย พ่อรับไม่ได้ พ่อไม่ไหว ฮะ พ่อไปแล้วเหรอ อุ้ย แต่ยังไงเราก็อยากได้อยู่ดี ไปขอเพิ่มลดราคาพี่เขาดีกว่า ล็อกไหนดีอะที่หน้าไม่โหดอะล็อกนี้หน้าโหดมาก ล็อกนี้ก็หน้าโหด ล็อกนี้ก็หน้าโหด เออพี่คะขอสอบถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ สอบถามอะไรน้อง ตุ๊กตาข้างหน้าอันละหมื่นใช่ไหมคะ อืมอืมหนูขอลดให้แค่สองพันได้ไหม ไม่ได้ มันใหญ่นะ ต้องหนึ่งหมื่นเออสองพันก็ต้องสองพันสิ อันนี้พี่นะ พี่พนักงานนะ หนูห้ามเอาแต่ใจสิ หนึ่งหมื่นก็หนึ่งหมื่นเออไม่เอาก็ได้ แต่อยากได้อ่ะอืมอยากได้ อยากได้ อยากได้เอ้ย พ่อไปแล้ว หนูรู้ทางกลับบ้านน่ะ จะคิดว่าหนูไม่รู้ทางกลับบ้านหรอก แต่อยากได้อะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้ จะไปขอไปขโมยตังค์แม่มา สักสองแสนบาท อู้รถเกือบชนเราโหย ตกกระจายหมด ใกล้ถึงแล้ว ฮ่าฮ่า พ่อหนูกลับมาแล้ว กลับมาได้ไงอะ หนูรู้ทางกลับบ้านน่ะ อืม ทีหลังหนูห้ามเอาแต่ใจนะ หนูไม่เอาแต่ใจแล้ว อ๋อ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อน ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ทุกคนห้ามเอาแต่ใจนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนทิ้งอยู่คนนี้คนเดียวก็ได้นะ หนูขึ้นมาหนูจะขับรถบรึนบรึนบ๊ายบายจ้า